สถานศึกษาที่ใช้ในการก่อเหตุส่วนใหญ่จะ
นะคะ ทางนั้นมีสัญญาณเตือนด้วยไหมคะ broadcast cell broadcast
ใช่ครับ
เขาดังเหมือนกันนะคะโอเคแสดงว่าในประชุมเขาก็จะไม่เว้นให้เรานะดีมากอันนี้ดีมากนะคะประชุมอยู่ก็ยังดังได้โอเคทุกจังหวัดนะคะ
เราได้นำในเรื่องของจังหวัดสงขลานะครับจังหวัดสงขลาในปี
คือสิ่งที่ตั้งใจนะคะ แล้วจริงๆแล้วนอกจากเรื่องของความมั่นคงเองนะคะก็จะมีในเรื่องของการกระชับความสัมพันธ์กับ ประชาชนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเข้าใจเองหรือเป็นความการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อให้ ประชาชนนะคะได้มีความ ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะแล้วก็ได้เกิดการสร้างประโยชน์การดูแลไม่ว่าจะเป็นในด้านของเศรษฐกิจเองด้านของสังคมเองนะคะ แล้วก็เรื่องของการศึกษาด้วยนะคะก็อยากให้มีส่วนที่บูรณาการทั้งหมดด้วยหลังจากเกิดความไม่สงบนี้นะคะเพื่อที่จะเกิดความเข้าใจที่ดีขึ้นแล้วก็ทำให้การ โอกาสที่จะเกิดความไม่สงบขึ้นเนี่ยมันน้อยลงเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องการ